ร่วมสนับสนุนโดย รุ่นใหม่ Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power หนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจ คุณผู้ชมครับดอกกุหลาบสีสดๆสวยๆเหล่านี้นะครับที่คุณผู้ชมนั้นซื้อเป็นของขวัญหรือว่าซื้อเป็นสัญลักษณ์แทนความรักให้กับคนที่คุณรักนั้น ส่วนหนึ่งครับมาจากที่นี่ที่อำเภอพบพระจังหวัดตากครับสถานที่ที่ได้ชื่อว่าเป็นสถานที่ที่สามารถปลูกดอกกุหลาบได้มากที่สุด และมีคุณภาพที่ดีที่สุดในประเทศไทยครับ สาเหตุสำคัญที่ทำให้อำเภอพบพระจังหวัดตากเป็นสวรรค์ของการปลูกกุหลาบ คืออากาศเย็นตลอดทั้งปี และสภาพดินที่มีความเหมาะสมครับ จึงเกิดกระแสการแห่มาปลูกกุหลาบของพี่น้องเกษตรกรกว่า100 ราย มีพื้นที่ปลูกรวม 5,000 ไร่ มีผลผลิตวันละ 1 ล้านดอก เป็นจุดเปลี่ยนทำให้เกิดปัญหาราคาตกต่ำครับ ไร่ปฐมเพชรในฐานะที่เป็นผู้บุกเบิกปลูกกุหลาบมาตั้งแต่ปี 2538 จึงได้ริเริ่มการแปรรูปให้เป็นกุหลาบมหัศจรรย์ พร้อมๆกับการเปิดให้มีการท่องเที่ยวเชิงเกษตร จนได้รับความนิยมเป็นสถานที่ที่ต้องห้ามพลาดหากเดินทางมาเยือนจังหวัดตากครับ
ที่นี่ที่ได้ชื่อว่ากุหลาบมหัศจรรย์ก็เนื่องจากว่ากุหลาบโดยปกติเนี่ย จะอยู่ได้ไม่เกิน7วัน ไม่ว่าคุณจะดูแลดีอย่างไร ก็จะบานสวยอยู่ได้ไม่เกิน7วัน แม้แต่จะอยู่ในห้องแอร์เนี่ยแจกันก็ดี แล้วก็จากเหตุที่ ได้กล่าวมาแล้วว่าช่วงที่ฮิตสุดๆนั้นกุหลาบขึ้นมาถึง 5,000 ไร่ ราคากุหลาบก็จะตกลงเรื่อยๆ เราก็มองเห็นความไม่แน่นอน ก็พอดีมีบริษัทหนึ่ง ต้องการกุหลาบสตาฟหรือที่ว่ากุหลาบอบให้แห้งแล้วก็อาจจะอยู่ได้นานเนี่ย เอาไป เนื่องจากว่าเรามีพันธุ์ที่เขาต้องการอยู่ ก็เขาก็สืบเสาะมาจนเจอกันแล้วก็คุยกัน แต่ว่าเราก็มาศึกษาทดลองทำกันอยู่2 ปีเศษ ถึงได้ ประสบความสำเร็จ
การทำกุหลาบมหัศจรรย์เริ่มต้นจากการนำดอกไม้สดไปฝังกลบในซิลิก้าทรายประมาณ 2 สัปดาห์เพื่อดูดความชื้น จากนั้นนำเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ 42-45 องศา ก็จะได้ดอกไม้อบแห้งที่ดูภายนอกเหมือนกับดอกไม้สดเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปต้องอาศัยทักษะและความละเมียดละไมของผู้ทำที่จะต้องนำดอกไม้มาจัดวางตามรูปแบบต่างๆ ในขวดโหลแก้วสุญญากาศ ซึ่งต้องไล่อากาศออกให้หมดนะครับ โดยจะต้องทำให้เสร็จภายใน 1 วันเท่านั้น ไม่ฉะนั้นรูปทรงและสีของดอกไม้จะไม่เท่ากันครับ เท่านี้ก็จะได้กุหลาบมหัศจรรย์แบบฉบับของไร่ปฐมเพชรแล้วนะครับ ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าขายได้ 100-2,500 บาท สร้างยอดขายได้กว่าเดือนละ 20,000 ดอกครับ เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับกุหลาบอบแห้งครับที่เปลี่ยนดอกกุหลาบธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นกุหลาบมหัศจรรย์ครับยืดอายุระยะเวลาจาก 7 วันให้กลายเป็น 7 ปีครับและนี่ถือว่าเป็นของฝากที่มีคุณค่าและมีความหมายจากเมืองตากนะครับที่ผมพร้อมกับทีมงานอยากจะมอบให้กับคุณผู้ชมและคุณชาลอตครับ
ขอบคุณค่ะคุณบรรพตสวยงามมากเลยนะคะท่านผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าถ้าเผื่อเราขายดอกกุหลาบเฉยๆเราก็เป็นต้นทางค่ะแต่ว่าถ้าเผื่อว่าเราสามารถแปรรูปได้ค่ะอย่างเช่นกุหลาบในถ้วยนี้เนี่ยนะคะก็สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าได้นะคะในวันนี้เนี่ยค่ะเราก็จะมีมาแจกท่านผู้ชมด้วยนะคะ5สายแรกที่โทรเข้ามาเนี่ยค่ะก็จะได้รับดอกกุหลาบที่เป็นกุหลาบจริงนะคะแต่สามารถเก็บได้นานถึง7ปีเลยค่ะไว้เป็นของที่ระลึกจากรายการนะคะค่ะในวันนี้ก็ครบถ้วนนะคะทั้งเรื่องของอุปกรณ์การเกษตรนะคะและเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางด้านของการเกษตรนะคะดิฉันคงจะต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ